สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยากมาแชร์วิธีสร้างความมั่นใจในการพูดนะคะทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะพูดหรือสื่อสารออกไปเนี่ยเรื่องอะไร จดลำดับขั้นตอนนะคะ keyword ที่สำคัญนะคะ เป็นหัวข้อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจำทุกตัวอักษรนะคะจำเป็น keyword แล้วก็มาพูดให้เป็นธรรมชาติที่สุดดังนั้นทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอันนี้ได้ผลจริงนะคะ ถ้าเราทำสิ่งนี้ฝึกพูดเป็นประจำทุกวัน ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง เราจะเป็นคนที่พูดเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแบบอัดคลิปวิดีโอเวลาเราพูดด้วย จะได้ดู reaction ว่าท่าทางการพูดน้ำเสียงเราเป็นยังไง เวลาที่เราพูดต่อหน้าคนฟังจริงๆ เราต้องมี eye contact นะคะ สบตาคนฟังและที่สำคัญเลยนะคะ พูดช้าๆ ชัดๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดช้าๆ ชัดๆ เราจะดูมีความมั่นใจ และก็ควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ถ้าเรารีบพูดแบบว่าพูดเร็วมากๆนะคะ เราจะกลายเป็นทุกอย่างควบคุมไม่ได้เลย เหนือการคาดหมาย และมันก็จะไม่ดีอย่างแน่นอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังเตรียมตัวฝึกพูดอยู่บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย